สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประกาศหนุนเป็นนายกคนที่ 30 นี่คือเสียงจากประชาชน มดดำประกาศกร้าวหนุนคนนี้เป็นนายกไทย ก่อนหน้านี้พิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ได้ออกมาโพสต์ร่วมยินดีกับคุณพ่อ นายสุชาติตันเจริญ และน้องชาย นายศักดิ์ชัยตันเจริญ สจ.มดเล็ก คว้าชัยในศึกเลือกตั้ง 2566 เตรียมตัวเข้าสภา ล่าสุดมดดำคชาภายังได้เคลื่อนไหวถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายก โดยระบุว่า ขอเป็นหนึ่งเสียงที่ขอสนับสนุน เพราะนี่คือเสียงของประชาชนคนไทยที่มติเอกฉันท์แล้วที่ทำให้ @MoveForwardParty Official @พิธา IG และทุกคนในพรรคก้าวไกล ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างถล่มทลาย ขอสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาลในนามพรรคก้าวไกล และสนับสนุนให้ทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ